เรียกได้ว่าโหฟินกันไปเลย ตอนนี้มีเพลงอะไรผลงานอะไร
ค่ะ
อัปเดตให้กับทุกคนไหมคะ
ค่ะก็มีลมเปลี่ยนทิศที่ร้องไปเมื่อกี้นี้นะคะลมเปลี่ยนทิศแล้วก็มีไม่หมดรักแต่หมด
อ่าฮะ
อ่า
แรง สามารถดาวน์โหลดได้นะซึ่งรหัสอะไร ถามโอเปอเรเตอร์ได้เลยนะ <laughs> จำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้มีรหัสตอนนี้คือโรสเพิ่งเปลี่ยนค่ายพอดีแล้วเหมือนรหัสดาวน์โหลดมันจะแบบคลุกคลิกคลุกคลิกกันนิดนึงนะ
แล้วจะติดตามข่าวสารพี่โรสได้ไงคะ
Facebook เลยเล่น Facebook หรือเปล่า
อ่า
เยี่ยมเลยคลิกเข้าไป facebook.com/rosefanclub นะเข้าไปกดไลค์กันได้นะตอนนี้มีอยู่ประมาณน่าจะประมาณ42 คนแล้วนะ
โอ้ยเลิศ
เยอะมาก
ช่วยกันกดนะคะ
ช่วยกดนิดนึงนะเพื่อนเปิดทิ้งไว้เยี่ยมมากแบบนั้นเลยเยี่ยมมากเยี่ยมเลย
โอ้ยเลิศ อ่า
เพื่อนเยี่ยมมากเลยน่ารักมากนะก็อะไรนะคะเพิ่งกดตอนนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อเป็นอยู่แล้วน่ารักมากก็สามารถไปกดได้แล้วก็จะติดตามข่าวสารโรสได้หรอโรสจะคอยอัพอย่างเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะขึ้นมาก็
ค่ะ
เพิ่งอัพลงว่าแบบว่าใครอยู่ที่นี่เดินมาหาได้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบคอยบอกตลอด
ค่ะ นะคะก็อย่าลืมกดนะคะกดเข้าไปเดี๋ยว
ใช่แล้วค่ะหรือว่าสำหรับท่านใดอยากจะติดตามข่าวสารว่าพี่โรสจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยตามไปได้ด้วย
ค่ะ ใช่จะไปบูธกรุงไทยอีกในวันไหนอ่ะ
ตามไปไหมคะ
ก็ตามกันมานะตามไหม
ตามไปป่ะบินไปกรุงเทพ
ตามไป
โกหกได้โกหกได้ตามไหมฮะตามไหมฮะ
ไหม
นี่มันรถกับเจมส์จีเนี่ยโอ้โห
ยอดเลิศ
เยี่ยกันขนาดนี้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นะคะวันนี้เรียกได้ว่ามามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับชาวหาดใหญ่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกรุงไทยก็มีของมามอบให้นะคะเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนจากธนาคารกรุงไท
เรียนเชิญค่ะ
ย ขอเสียงปรบมือหน่อยเย
ตายแล้วว่านี่เจมส์จีนี่
้
เฮ้ย
บ้าจังเลยอ่ะบ้าจังเลยขอบคุณมากนะคะ
นะคะเรามีเป็นตุ๊กตาแกะน้อยคอยรักนะคะจากกรุงไทยมอบให้เลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณตัวแทนจากธนาคารกรุงไทยด้วยนะคะ
ใช่แล้วแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โรสด้วยที่มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังโอกาสหน้าเจอกันอีกแน่นอนกับพี่โรสที่กรุงไทย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอเสียงหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะเรียกได้